الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความสันติความเอ็นดูเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสบแด่พี่น้องผู้ที่รับชมอยู่ทุกท่านนะครับ หัวข้อหรือประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ ความรู้ที่ยังประโยชน์และผู้รู้ที่มีประโยชน์ ความรู้ที่มีประโยชน์ก็คือความรู้ที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ความรู้ที่จะเป็นแสงนำทางให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผู้รู้ที่มีประโยชน์ก็คือผู้รู้ที่สอนผู้อื่นให้ได้รับความรู้ สอนให้ผู้อื่นมีความรู้ และผู้อื่นก็ไปบอกต่อกัน ดังที่มีดุอาหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราขออยู่เป็นประจำก็คืออัลลอฮุมมะอินนะกะ อัลลอฮุมมะอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลัน โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอจากพระองค์ซึ่งความรู้ที่ยังประโยชน์ และริสกีที่ฮาลาลที่เป็นที่อนุมัติและอามานที่ถูกตอบรับ และท่านนบีก็ยังสั่งใช้ให้เราขอให้ห่างไกลจากความรู้ ที่ไม่มีประโยชน์ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอิลมีลายันฟะอูวะมินกัลบินลายัคชะอูวะมินนัฟซินลายัชบะอูวะมินดาวาตินลายุสตะจาบุละฮา โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันจะขอจากพระองค์ให้ฉันได้ห่างไกลจากความรู้ที่ไม่มีประโยชน์และหัวใจที่ไม่มีความคูชั่วไม่มีความนอบน้อมต่อพระองค์และชีวิตนับสู่ที่ไม่เคยอิ่มกับโลกดุนยา และดุอาที่ไม่ถูกตอบรับหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยมุสลิม และ ความรู้ที่มีประโยชน์นั้นแบ่งออกเป็น1จาก3ที่จะทำให้เรานั้นได้อยู่ตลอดถึงแม้ว่าเรานั้นจะเสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม ดังที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตะ อินซาน อินตอละอิน กอตอะอามัลุฮุอิลล มินซะลาซิน ศอดะกอตุ ญาฮิลียะตุวะอิลมุยุลตะกออูบิฮิวะวา ลดุศอลิฮูยะดะอูละฮู เมื่อคนคนหนึ่งได้เสียชีวิต การงานของเขาจะสิ้นสุดลงเว้นแต่3อย่างที่จะทำให้เขาได้รับผลบุญอยู่ตลอด การงานที่หนึ่งก็คือการบริจาค ซอดะกอฮ์ยาฮิลียะห์คือการบริจาคที่เป็นผลดีที่ทำการงานที่เป็นความดีอยู่ตลอด เช่นการสร้างมัสยิดหรือการบริจาคให้สร้างศูนย์เด็กกำพร้าหรือบริจาคให้กับ สถานที่เด็กกำพร้า และอื่นๆอีกมากมาย ข้อที่สองก็คือ ความรู้ที่ยังประโยชน์ ความรู้ที่เรานั้นสอนให้กับคนอื่น สอนให้กับลูกศิษย์ของเรา หรือสอนให้กับลูกของเรา แล้วลูกของเราหรือลูกศิษย์ของเรานั้นไปบอกต่อ ความรู้ตรงนี้ก็จะได้เราอยู่สม่ำเสมอ ข้อที่สามก็คือ ลูกที่ซอเลห์ขอดุอาให้กับบิดามารดา ทำไมที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสั่งใช้ให้เรานั้นดูแลลูกของเรา อบรมสั่งสอนให้ลูกของเรานั้นเป็นคนดีเป็นลูกที่ซอเลห์ ก็เพราะลูกหากว่าวันหนึ่งเราได้เสียชีวิตจากลูกนี้ไปแล้ว ผ่านไปเป็นเวลา 2-3 เดือน ญาติของเราหรือคนใกล้ชิดของเราเขาอาจจะลืมแต่ว่าลูกของเราเองเขาไม่มีทางที่จะลืมหากว่าลูกของเราเป็นคนที่ซอเลห์เขาก็จะนึกถึงพ่อแม่เขาก็จะขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเขาตลอดให้รอดพ้นจาก การอาซาบการลงโทษของอัลลอฮ์ ขอให้พ่อแม่ของเราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ดังนั้นไม่เป็นที่สงสัยอีกแล้วว่าความรู้ที่ยังประโยชน์เราจำเป็นจะต้องขยันศึกษาหาความรู้ที่มีประโยชน์และพยายามละทิ้งความรู้ที่ไร้ซึ่งประโยชน์เพราะความรู้ที่มีประโยชน์นั้นจะเป็นนูรเป็นแสงสว่างให้กับเรา อิหม่ามฮัสซันอันบัสรีที่มีชื่อเสียงด้านสมถะได้กล่าวว่าความรู้นั้นมีอยู่สองประเภทคือความรู้ที่มาจาก หัวใจส่วนด้วยกับความรู้ที่มาจากลิ้นและความรู้ที่มาด้วยหัวใจ และความรู้ที่มีประโยชน์คือความรู้ที่ด้วยใจคือการเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์การนอบน้อมต่อพระองค์ การที่เราเกรงกลัวต่อพระองค์เกรงกลัวที่จะกระทำความผิดและทำความดีเพื่อพระองค์ และความรู้ด้วยลิ้นคือความรู้ด้วยลิ้นเพื่อไปโอ้อวดคือนำหลักฐานของอัลลอฮ์ไปโอ้อวดต่อบรรดามนุษย์ ตั้งใจศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำคำพูดของเราไปโอ้อวดอัลลอฮ์ก็จะลงโทษผู้นั้น ดังนั้นความรู้ที่มีประโยชน์ในทัศนะของฮัสซันอัลบัศรีคือความรู้ที่สามารถทำให้หัวใจของบ่าวนั้นเกิดความยำเกรงนอบน้อมและยอมสยบต่อพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก และต่อสัจธรรมความจริงที่มาจากพระองค์อิหม่ามอิบนูชิฮับอันซุฮรีซึ่งเป็นตาบีอีนที่มีชื่อเสียงได้กล่าวว่าความรู้ที่มีประโยชน์คือมารยาท ที่ขัดเกลาบรรดานบีของพระองค์และเป็นสิ่งที่นบีได้นำมาขัดเกลาประชาชาติของพระองค์ เป็นเสมือนอามานะห์ที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้แก่นบีเพื่อมามอบแก่ประชาชาติของตนเองอิหม่ามอัลฆอซาลีได้กล่าวว่าความรู้ที่มีประโยชน์คือความรู้ที่ออกผลเป็นความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือสิ่งที่ขัดขวางจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอินนามายักชัลลอฮะบินอิบาดิฮิลอุลามะแท้จริงบรรดาผู้ที่มีความรู้จากปวงบ่าวของพระองค์นั้น คือผู้ที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ ดังนั้นความรู้ใดที่ทำให้เรานั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นและสามารถห้ามปรามมิให้เรานั้นฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ได้อิบนูรอญับอันอัมบาลีได้ ให้คำนิยามของความรู้ที่มีประโยชน์ว่า คือความรู้และความเข้าใจในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์โดยยึดถือความเข้าใจจากบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนและตาบีอิตตาบีอีนทั้งในเรื่องฮะลาลและฮารอมและเรื่องขัดเกลาจิตใจและเรื่องมารยาทและการสมถะท่านยังได้กล่าวอีกว่าความรู้ที่มีประโยชน์นั้นจะเป็นสิ่งที่ บ่าวใช้ในการรู้จักพระผู้อภิบาลของเขาซึ่งเขาจะให้เอกภาพต่อพระองค์ทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดต่อพระองค์และเคารพสักการะต่อพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้นทำให้พระองค์เป็นหนึ่งเดียวดังนั้นเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าใครคือผู้รู้ที่แท้จริงใครคือผู้รู้ที่เท็จผู้รู้จอมปลอม อิหม่ามชาฟีอีได้กล่าวว่าทุกๆความรู้อื่นนอกจากอัลกุรอานเป็นสิ่งที่เปลืองเวลา ยกเว้นหะดีษและฟิกเกี่ยวกับฮุกมและศาสนาบัญญัติต่างๆความรู้ที่แท้จริงคือสิ่งที่มาจากคำว่าอันหะดีษอ่านว่า และสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นคือ การกระซิบกระซาบของชัยฏอนอิหม่ามอัลฆอซาลีได้กล่าวว่าความรู้ที่แท้จริงคือสิ่งที่บรรดาสาวกมุฮัมมัดได้นำมาและสิ่งอื่นนอกนี้ไม่ถือว่าเป็นความ รู้อิหม่ามอิบนูตัยมียะห์ได้บอกว่าความรู้ที่ได้รับการสรรเสริญคือความรู้ที่อัลกุรอานและอัลหะดีษได้นำมา และเป็นความรู้ที่บรรดานบีทั้งหลายได้รับมรดกสืบทอดกันมาดังที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ไว้ว่า อินนัลมุน อุลามะอะฮุมวะรอซะตุล บิยาอีลัมยะรีซูดีนารันวะลาดิรฮะมันวะอินนามาวะรีซุลอิลมาฟะมันอะคซะฮูอะคซะบิฮัซซิลวาฟิริ แท้จริงอุลามะคือทายาทของบรรดานบีทั้งหลายพวกเขาไม่ได้รับมรดกแม้แต่1 ดิรฮัมหรือ10 ดิรฮัม แต่ถ้าว่าพวกเขาได้รับมรดกที่เป็นความรู้ดังนั้นถ้าผู้ใดได้รับความรู้นั้นแล้วเขาก็ได้รับสิ่งที่ดีงามมากมาย เพราะความรู้นั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะหาเงินหรือทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าเราจะเจอกับบททดสอบอันทำให้เราเสียใจหรือท้อแต่เรามีความรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงทดสอบเราอัลลอฮ์ทรงตอบแทนเราในสิ่งที่มันดียิ่งกว่าสิ่งที่เราพบเสียอีก เพราะอัลลอฮ์นั้นตอบแทนเรา เราทำความดีแค่หนึ่งอัลลอฮ์ให้10แต่กับบาปเราทำแค่หนึ่งอัลลอฮ์ให้หนึ่ง มันแสดงถึงความเมตตาอันมากมายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เมตตาต่อบ่าวของพระองค์เพราะอัลลอฮ์รักบ่าวของพระองค์มาก ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นอยู่เหนือความโกรธของพระองค์ อิบนุกอยิมอันยอซีได้กล่าวอีกว่าความรู้ที่มีประโยชน์คือสิ่งที่อัลลอฮ์ดำรัส และสิ่งที่รอซูลของพระองค์ได้กล่าวและสิ่งที่ซอฮาบะห์ได้กระทำกัน แต่ไม่ใช่ความรู้เลยสิ่งที่ผู้รู้คนหนึ่งพูดแต่ขัดแย้งกับสิ่งที่มาจากบรรดานบีบรรดาซอฮาบะห์ ความรู้ที่แท้จริงคือความรู้ที่ไม่ขัดแย้งต่อบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอิตตาบีอีน ซุฟยานอันยอซียังบอกอีกว่าแท้จริงความรู้ทั้งหมดนั้นมาจากตัวบอกหลักฐานจะสังเกตได้ว่าบรรดาอุลามะส่วนใหญ่โดยเฉพาะในยุคสลัฟนั้นเห็นว่าความรู้ที่มีประโยชน์ก็คือความรู้ศาสนาที่มาจากอัลกุรอานกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีดังนั้นในเรื่องหลักศรัทธาและหลักปฏิบัติอย่างไรก็ตามมีนักวิชาการอีกหลายท่านโดยเฉพาะในยุคหลังที่เห็นว่าความรู้ที่มีประโยชน์นั้นไม่ใช่เฉพาะความรู้ศาสนาอย่างเดียวแต่รวมถึงความรู้อื่นๆที่เกี่ยวกับโลกดุนยาเช่นทางการแพทย์ทางช่างหรือการเพาะปลูกการค้าขายเป็นต้น ถึงแม้ว่าเรานั้นจะทำอาชีพเป็นช่างรถหรือเป็นคนเพาะปลูก เกษตรกร แต่เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือกิจการงานศาสนาของอัลลอฮ์ได้ เราสามารถจะนำความรู้ตรงนี้ไปรับ ช่วยเหลือพี่น้องของเราหรือเรานำผักพืชผลไปบริจาคให้กับคนยากไร้ มันมีหลายทางที่เราจะเลือกทำมันอยู่ที่ตัวเราว่าจะลงมือทำหรือไม่ ก่อนจบผมก็ขอฝากว่าเรานั้นจำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้ที่มีประโยชน์ เพราะความรู้ที่มีประโยชน์นั้นจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า อินชาอัลลอฮ์หากว่าอัลลอฮ์นั้นให้เรานั้น ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ด้วยกับการงานหนึ่งการงานใด ที่เป็นสิ่งที่เราอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจเพื่อที่จะไปมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทิ้งความรู้ที่ไร้ซึ่งผลประโยชน์ที่ไม่มีค่าที่ทำให้เรานั้นเสียเวลา หรือทำให้เรานั้นหมดเวลาไปกับมัน บางครั้งความรู้ที่ไม่มีประโยชน์ที่เราอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจมันอาจจะทำให้เรานั้นเสียอนาคตหรือทำให้เรานั้นเสียคนก็ได้ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์